ใส่พอส่ำหนึ่ง พอแนมเห็นพอ แล้วน้ำมันมันก็รั่วออกเรื่อยเนาะ <laughs> เห็นบ่
บ่เห็นฮูเลย
<laughs> มันไหลลงบ่ล่ะ
เฮ้ย
มาสูบน้ำไส่นาปรังคือเก่า
บ่เห็นเนาะ กลัวมันบ่เบิดแล้วน้ำมันเครื่อง
ทำหน้าที่แทนเพิ่น เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ พอ พอ มันหยดออกเบิด เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็สิเติมน้ำมันเชื้อเพลิง มีบ่ นี่มีหลายเติบอยู่ตั๊วเนี่ย
เดี๋ยวก็เติมดอกเต็ม
โอ้ ได้มาเติมอีกเนาะ สูบเที่ยวเดียวเลย ฮอดแลงกักว่ะ
4-5 ชั่วโมงเลย มื้อน้ำมันก็คัก ย่านรถเครื่องมันตายแล้วว่ะ ย่านเครื่องมันตายแล้ว
บ่หยังดอก คันมีน้ำ มีน้ำมันเครื่องพร้อมบ่เป็นหยัง นอกจากน้ำมันเครื่องสิขาดแค่นั้น พอ
ตัดเลย
น้ำเด้บาดนี้ ยันมา ไม่ใช่คูโบต้า เครื่องยันมาทนแฮง
มันติดง่าย
นี่เครื่องนี้มันแรงนี่
แรงอยู่ โคเร็ว มันโคเร็ว ต้อง
พอ พอ นั่นล่ะ
โอ้ สี่เทื่อเลยสิติด โอ้ เย็นบัด
บ่หย่อนก่อนบ่
ฮะ หย่อนก่อนเลยเนาะ หย่อนสายพานก่อนเลยเนาะ ตึงมือกูถึงเลย
แข็งแรงอยู่ บ่หยังดอก ไปแล้ว เร่งแล้ว
ไอ้ขวดออกเลย
อ้าว เริ่ม หนักคักเด้ เพราะว่าตัวนี้มันหมุนนำพี่น้อง บึด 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 มันคือแน่นแท้
แล่นให้เร็วเด้อ
หลบไปท่าน ข่อยอยู่ทางข้างอยู่เด้อ
เอางานดีเนี่ย เฮ้ย
มันย่านสุดแล้วเด้เนี่ย สุดแล้ว ต้องเอาต้องไม้ออกบ่
ฮะ
ต้องเอาไม้ออก
เออ แม่นอยู่เว้ย บาดเว้ย
ต้องเอาล้อมันออกอีก ค่อยอันนี้ใหม่
เป่าป่องมาว่าวันนี้เป่าป่องปิดซอย
เอ้ย บ่ตีขี้ บ่มีต่องต่องต่องเลย เอ้ย
เครื่องเกียร์แล่นบ่
มันบ่มีหยังดอก บ่มีสายพานดอก มันบ่พาแล่นดอก ใกล้แล้ว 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 เอาแย่งก่อน เครื่องมันใหญ่
เก่านำละ
เออ หลายปีแล้วเนาะ แม่นสิได้ 10 กว่าปี 20 ปีแล้วมั้งนี่ นี่คันที่สองนี่เนาะ
ใกล้แล้วบ่
ยัง ยังล้อมันอีกก่อน
จะให้เด็กน้อยมากินนำเนาะ
เออ
ล้อก่อน
เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ เฮ้ย
เย็นแฮง
เย็นแล้ว อากาศก็มืดครึ้ม ฝนก็ตกห่ำ
ฝนกวนหินๆ ของไทย
โอ้ย โอ้ย ข่อยสิมีแฮงมาแต่ไส คนแขน คนถนัดซ้ายมาถนัด มาหมุนขวา มันหูไปแล้ว
มันคือติดยากแต่ว่ามื้อนี้วะ อากาศมันเย็นแฮงเนาะ
แม่น มันเย็นมาตั้งแต่มื้อวานเนาะ ฝนตก เอ้ย เอาสายพานให้มันหย่อนกว่านี้
หย่อนแล้ว
หย่อนแล้วเนาะ หย่อนแต่ว่ามันก็หมุนนำอยู่ได๋ มันหนักนำตัวน้ำพุ้นได๋เดี๋ยวนี้ เพราะว่า
มันสายพาน
ใบพัดมันหมุนนำมันก็อันนี้ติ
อีกวงนึงบ่ติดกูดีเลย
<laughs> เอา ดอกนี้ล่ะ ควันออกแล้ว ควันออกแล้วนั่น เออ พี่ได้แบบ ตึ้ง ตึ้ง โอ้ย
โอ้ ใส่ไดสตาร์ทแล้วตัวนี้ เนาะ
แม่น
มาผ่ากลางเลย
เอาแบบไดแบบเสียบไฟเลยเนาะ
เขาใส่ไดสตาร์ท
จวด เอา ควันออกคักแล้วบาดนี้ บ่พลาดแท้ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เซาก่อน เซาก่อน
นี่ก็คือ 10 เทื่อยังบ่ติดอยู่
เฮ้ย
ตีกลับขึ้นมา บ่ติดเว้ย แขนกูเบิดแล้วเนี่ย
คันเร่งมันไปบ่ล่ะ ไปอยู่ สิติดบ่เนาะ นี่เนาะ หลายเทื่อแล้ว เอา ควันเริ่มออกแล้ว
มันหนักแล้วตัวนั้น
หนักนี่สิ